ใช่คุณยุทธไหมครับ
ใช่
ผมขอกลับรถแป๊บนึงนะครับ
ไปถูกว่าเนี่ยโอรีบนะ
ถูกครับถูกครับ ขึ้นเลยครับ
มันไม่ทางนี้นี่หว่า
ที่เคยมาไหมครับเนี่ยผมเข้าออกหลายรอบแล้วนะครับ
ไม่เคยมา แต่มันไม่ใช่ทางนี้แน่นอน
แล้วทางไหนล่ะครับ
ลองลองเลี้ยวดูข้างหน้าดูเลย
ได้ครับ หมุดถูกไหมครับเนี่ยผมขับวนหลายรอบแล้วนะครับ
ขับไปนะน่าจะอะไรกันนักกันหนาวะเดี๋ยวเฮียเพิ่มเงินให้ก็ได้ ฮัลโหลจ้าน้องเมย์เหรอจ้าเฮียมาถึงใกล้ๆแล้วนะแต่เข้าไม่ถูกอะรบกวนน้องเมย์ช่วยส่ง location มาให้เฮียใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันจ้า จุ๊บจุ๊บ อ่านี่มาแล้ว เนี่ยเนี่ยตรงนี้ ดูดิ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ หลังนี้ใช่ไหมครับ
เอ๊น่าจะใช่นะอ่ามีคนอยู่นี่ไง
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะอันนี้คือหนูเมย์ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะเฮีย
แต่ตัวจริงนี้สวยก็รูปที่ส่งมาให้เฮียดูตั้งเยอะเลย
เฮียก็ดูนุ่มหนุ่มดูหล่อกว่าในรูปอีกนะคะ
พูดอย่างนี้เฮียเขินนะเนี่ยเขิน
เออว่าแต่ ทำไมเฮียมารถแบบนี้อะคะ มันดูไม่เหมาะสมกับฐานะเฮียเลยนะคะ
ปะโถจะเอารถมาได้ยังไงเดี๋ยวเมียแก่ของเฮียก็ตามมาเจอพังหมด ไปไปไปเอา
มองอะไร เออเดี๋ยวเรารีบเข้าไปด้านในกันเถอะค่ะเฮีย
รอเฮียแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เอาไป บ่น บ่นจัง น้องเมย์จ๋า ไปจ้ะคนสวยของเฮีย อุ้ยน้องเมย์นี่นะอุ้ยบุญวาสนาของเฮียจริงๆ ทั้งหอมทั้งนุ่มโอ้ย จัดให้เต็มเลย
นั่งพักก่อนนะคะ
จ้า น้องเมย์นี่น่ารักจริงๆ
เออเดี๋ยวก่อนค่ะเฮียเดี๋ยวดื่มน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวเมย์ไปเอาน้ำให้ รออยู่นี่นะคะ ดื่มน้ำก่อนนะคะเฮีย
ขอบใจจ้า
ดื่มน้ำก่อนนะคะ อะไรคะ
อยากดื่มน้องเมย์แล้วเนี่ยพี่
ค่ะ ค่ะ
ไอ้นี่ห้องน้องเมย์เหรอเนี่ย
เออใช่ค่ะ
อืมดีจัง
เฮียดื่มน้ำก่อนนะคะทำงานมาเหนื่อยๆดื่มให้หมดเลยค่ะดื่มให้หมดเลย
เอาหมดเลยเหรอ
เฮียค่ะเดี๋ยวเมย์ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
สวยสะบึมจริงๆนี้เมียอีแก่ที่บ้านมาหากิ๊กทางออนไลน์เนี่ย ให้มีความสุขจริงๆ เซอร์ไพรส์น้องเมย์เขาสักหน่อยดีกว่า ใส่ไว้ในกระเป๋านี่เลย แล้วเมย์ก็ออกมาจะได้ดีใจ บัตรประชาชน นายสุเมธคงกระชาย
เฮียค่ะหนูพร้อมแล้วค่ะเฮีย
แต่กูไม่พร้อม
อะไรเนี่ยเฮีย
มึงฟังไม่ผิดหรอกไอ้เมธ
ไอ้เมธ ได้ ใช้วิธีนุ่มนวลไม่ชอบใช่ไหมเฮีย
เออ
ไอ้เมธเหรอ สมหน้า
เป็นไรวะเนี่ย
ไอ้แก่ มีอะไร
เฮียเขาจ่ายเงินผมไม่ครบครับ
เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับฉัน
เฮ้ยคุณ เฮียยังอยู่ข้างในไหมครับ
ไม่อยู่กลับไปแล้ว
โอ้ยคุณอย่าหลอกผมเลยเฮียเขาจ่ายเงินไม่ครบเฮียครับเฮียอยู่ข้างในไหมครับ
กลับไปเลย
เฮียอุ้ย
กลับไป
โอ้ยจะทำไงดีวะเนี่ย เราไม่ช่วยแล้วมันร้ายแรงถึงชีวิต ทำไงดีวะโมด
ยังไงแก อยากหัวงูดีนัก อะไรวะเนี่ย
คุณ คุณ
โอ๊ย จะเอายังไงนักหนาเนี่ย มีอะไรอีก
ถ้าเฮียไม่จ่าย ผมจะแจ้งตำรวจ
เอองานเท่าไหร่เดี๋ยวฉันจ่ายเอง
สองพันครับ
ฮะ
ใช่
สองพัน นี่นั่งมาจากไหนวะ
มันไม่แพงหรอกครับ ที่แพงกับเพราะหลง
ช่วยด้วย
เสียงเฮียนี่
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แล้วไหนคุณบอกว่าเฮียไม่อยู่ คุณคุณ
ไม่รู้แหละ
คุณ
ช่วยด้วย
เฮีย เฮียเป็นไงบ้างไหวไหม เฮีย เฮ้ยเฮียโทรศัพท์เฮียอยู่ไหนครับเนี่ย เอ้ย เอาไงดีเนี่ย เอาวะ
แต่เมียเฮียรู้
ฮัลโหลครับ ผมเป็นไรเดอร์นะครับตอนนี้เฮียกำลังถูกทำร้ายครับ ใช่ครับเฮียถูกทำร้าย
รอดจากมือไอ้เมธมาได้เนี่ย แต่สงสัยว่าจะต้องมาตายเพราะมือเมียอ้วนแน่ๆเลย
โอ้ยเฮีย เมียเฮียน่ะไม่กล้าฆ่าเฮียหรอกแต่สุเมธเมื่อกี้มันจะฆ่าเฮียนะ
เออ ไงก็อ้วนก็ขอบใจลือมากนะ ขนาดเมื่อกี้ว่าถ้าไม่ดีกับลือเนี่ยลือยังมีน้ำใจไม่ช่วยว่าเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับเฮียอ๋อเฮีย ผมแจ้งตำรวจให้แล้วนะ ถ้าจับตัวได้ก็คงได้ของคืน
ของคืนไม่เท่าไหร่ เมียอ้วเอาคืนนี่ สีแน่ๆเลย
พอแล้วเฮีย อ๋อเชิญเลยครับ
ผมจับผู้ต้องสงสัยได้ไม่ทราบว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่าครับ
ใช่แล้วครับไอ้สุเมธเออมึงหลอกกูเอออันมึงใจวิธีวิธีแบบนี้แล้วหลอกหากินกับผู้คนมึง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 ไอ้ไอ้
ใจเย็น
ปากดีเหรอปากดี
มาดิก็มาดิก็มาดิ
เฮียใจเย็น
ช่วยไม่ได้อะอยากเป็นไอ้แก่ตั้งหากก่อนทำไมล่ะ
เดี๋ยวผมขอเชิญคุณทั้งสองคนไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ
ไหนไอ้เฮียยุ้ยมันอยู่ไหน ไหนบอกว่าไปทำบุญที่วัด ให้ไรเดอร์ไปรับที่วัด แล้วไปส่งหาสาว ไปส่งหาสาวไปไหนมาเนี่ย ดีนะ ที่ไรเดอร์น้องคนนี้เขาช่วยเอาไว้ได้ ไม่งั้นน่ะหมดตัว ชีวิตก็จะไม่เหลือด้วย เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นจ้ะแม่จ๋า
ไปก่อนเลยค่ะคุณตำรวจ เดี๋ยวฉันจัดการไอ้แก่นี่มันไปโรงพักเอง
คุณตำรวจเขาผมไปด้วย
ไปไหน
ไม่เป็นไรครับผมไม่รับ
ไม่เป็นไร เก็บเอาไว้ คนดีๆอย่างน้องน่ะ ควรจะได้อะไรดีๆตอบแทนบ้าง เนี่ยทำงานทั้งวันมันก็เหนื่อยพอแล้ว ยังต้องมาวุ่นวายชีวิตกับไอ้แก่ตัณหากับนี่อีก ยัง
กลัว
ยังไม่ขอบคุณน้องเขาอีก
ป้าขอบไปแล้ว เมียจ๋า แม่หมูเด้งสุดที่รักของป้าป้า อย่ากดป้าเลยนะ
หมูเด้ง
โอ้ยโอ้ย
ก่อนจะไปนี่ต้องจัดมันสักแผลสองแผลก่อนไป ไป ไปลุกขึ้นหมูเด้ง หมูเด้ง
โชคดีนะเฮีย